ไม่เขาไม่เผา
ผมทำ
ฉันทำ
คุณทำ
เราทำได้
เราทำได้
ครั้งแรกเลยที่ผมเข้ามาโครงการของ CP ผมทำข้าวครับข้าวหอมปทุมของโครงการ CP แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นข้าวโพดหลังนาจากนั้นก็ทำข้าวโพดมาเรื่อยเลยครับมารู้จักกับฟาร์มโปรก็ตอนนั้นน้องนิวมาเข้าโครงการอยู่กับสหกรณ์ก็เลยไปประชุมกับเขาก็เลยเปลี่ยนใจลองทำดูแล้วก็ติดใจมาจนทุกวันนี้ครับผลผลิตดีขึ้นรายได้ก็ดีขึ้นฟาร์มโปรเขาช่วยเหลือเราทุกอย่างทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งปุ๋ยทั้งยาฟาร์มโปรเขามาคอยดูแลครับมาวัดความชื้นก่อนเกี่ยวแล้วมาดูว่าวันไหนจะเกี่ยวได้แล้วก็สั่งให้เรานัดรถได้เลยอีกเรื่องที่สำคัญเลยของฟาร์มโปรคือเน้นไม่เผาตอฟางไม่เผาต้นข้าวโพดคือไถกบทำปุ๋ยไปในตัวเลยครับตรงกับผมมากคือผมก็ไม่อยากเผาเพราะว่ามันทำลายบรรยากาศใช้สารชีวภาพย่อยสลายเอาครับมันก็ไปกลับไปเป็นปุ๋ยได้อีกเหมือนเดิมช่วยให้ดินเราดีขึ้นร่วนซุยไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ช่วยลดต้นทุนเรื่องการปุ๋ยหลายๆอย่างครับผมขอเชิญชวนชาวนาชาวไร่ที่ทำข้าวโพดทำนาหยุดเผาข้าวโพดพวกซังข้าวให้มาไถกบแล้วย่อยสลายฟางย่อยสลายต้นเอาดีกว่าครับเอามาทำปุ๋ย
ไม่เขาไม่เผา
ผมทำ
ฉันทำ
คุณทำ
เราทำได้
เราทำได้